You were right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close.
Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run.
I never did believe in running.
According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade.
I heard you. You want me to snatch some chick.
Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that?
That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Mm.
Take Lenny with you. He can bring her back when you find her.
Lenny, Limp Dick, triple my fee. <laughs> Sorry, the kid's a dipshit.
twenty-five.
thirty-nine.
twenty-six.
thirty-seven.
thirty.
thirty-five.
Deal. Lenny, come give the man a line.
Come on, Limp Dick. Limp Dick Lenny.
Shut up, Wade!
I like good old Wade, I really do.
Son of a bitch makes my skin crawl.
<laughs> That's probably why I like him.
Now, Blake Dex is a ruthless son of a bitch for sure, but the guy you really need to worry about is his business partner, Dom Osmond, owner of the Vixen Club over on Bristol Street. This prick is bad news, Holmes, even by my standards. I mean, he's clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage.
How do you know about that?
Hey, Chicago knows I know. <laughs> Dom ain't all that different.
Send me his picture.
Now, since every cop in Chicago is hot on your ass, the safest route to the Vixen Club should be through the tunnels next to the Roxy. Good luck, Holmes.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการใน Xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะที่เกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ Hitman Absolution part ที่ห้า mission ที่ห้านะครับอยู่กับ mission ที่ชื่อว่า Hunter and Hunted นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมขอบอกล่วงหน้าว่า mission นี้ผมเล่นไปเกือบจบแล้วนะครับแต่ว่า cast fail ครับเสียงเกมไม่มีมีแต่เสียงผมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ต้องกลับมา cast ใหม่เพราะว่าผมอยากให้มันครบอ่ะนะจะได้มีเสียงเกมด้วยจะได้มีเสียงผมด้วยนะครับก็ต้องขออภัยที่ด่านนี้จะรู้จุดแต่ยังไม่รู้เกือบทั้ง mission ครับคือ mission เนี้ย ขอพูดล่วงหน้าเลยขอโทษจริงต้องพูดล่วงหน้านะครับ ใน mission เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเราจะต้องเก็บบุคคลสามคนครับผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเป็นใครนะครับให้ทุกคนเนี่ยตามเนื้อเรื่องเอาเองนะครับผมแต่ ก่อนก่อนที่จะฆ่าก่อนที่จะฆ่าสามคนนั้นนะผมเล่นถึงตรงนั้นยังไม่ได้ฆ่านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าเราจะต้อง ไปยังไงแล้วก็ทำยังไงให้มันเนียนซึ่งผมอาจจะโง่ในบางจุดเพราะว่านี่ก็เล่นครั้งที่สองอ่ะนะครับครั้งที่สองนะครับผมส่วนในเรื่องเนี่ยนะครับจาก cutscene ที่ผ่านมาเนี่ยเบอร์ดี้นะครับได้โทรเข้ามาติดโดได้ได้โทรติดต่อเข้ามายัง Agent สี่สิบเจ็ดนะครับผมว่าเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับได้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเด็กสเตอร์เนี่ยได้ทุ่มเงินอย่างหนักครับในการว่าจ้างกลุ่มของเวสนะครับผมแต่ว่าเวสเนี่ย เวสเนี่ยผมผมไม่มั่นใจว่าเป็นชื่อกลุ่มหรือชื่อคนนะครับผม ให้ออกให้ให้ช่วยออกตามหาเด็กสาวคนหนึ่งนะครับให้ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเบอร์ดี้ยังไม่ได้ที่อยู่ของเวสครับแต่ได้ที่อยู่ของเพื่อนมันแทนนะครับผมซึ่งก็คือดอมออสมันนั่นเองนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจ ค้ากามรายใหญ่เลยครับและเขาก็อาศัยอยู่ใน คลับ The Vixen Club แห่งนี้นั่นเองนะครับที่เราจะมานะครับผมผมไม่รู้ว่าจะเก็บเขาทำไมเก็บเขาก็ไม่ได้อะไรข้อมูลก็ไม่ได้แต่ว่า เกมมาให้เก็บเราก็ต้องเก็บเลยครับพอถึงตรงนี้จะมีตำรวจอยู่สองนายครับแถวๆนี้ มีตำรวจอยู่สองนายครับรีบวิ่งไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับงั้นแหละครับตอนนี้ผมเล่นมาก่อนละ ผมไอเชี่ย ไม่น่ารีบวิ่งเร็วเลย ไอเชี่ยเฮ้ยไม่น่ารีบวิ่งเร็วเลยเฮ้ยพอดีเลยจะได้ชุดตำรวจไง ไม่อะไรไม่อะไร โถไม่น่ารีบวิ่งเลยมันเห็นเรานะครับ อ้าวเหี้ยไม่เห็นกูจริงเหรอวะไม่เห็นกูก็เสร็จดีครับ นั่นแหละ ไม่ซ่อนศพด้วย ได้ชุดแล้วก็ไปไม่ซ่อนศพด้วยครับเทพ <laughs> เฮ้ยซ่อนแล้วมันจะได้แต้มเพิ่มมั้ยวะไหนๆก็ซ่อนได้ก็เอามาซ่อนหน่อยดินะ โอเคเราได้ชุดตำรวจแล้วครับเดี๋ยวข้างนอกเราจะต้องได้ใช้ชุดตำรวจแน่นอน อย่างนั้นแหละครับ อ๋อถ้าเกิดซ่อนศพแล้วเราจะได้แต้มคืนนะครับผมจากติดลบเราก็จะได้แต้มคืนนั่นเอง พอถึงตรงนี้เราขึ้นบันไดไปเลยครับ ขึ้นบันไดไปอย่างนั้นเลยครับนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็เดินเดินให้มันเนียนๆหน่อยนะ เดินให้มันเนียนๆหน่อย เราจะต้องไปทางนั้นครับ ไม่มีคนเห็นเว้ยเยี่ยม หันหลังให้หันหลังให้ดิ โถ่เอ้ย แดดกายพ่องไม่รู้จักหรอก ไม่รู้จักกูหรอกครับ ไม่รู้จักกูหรอกครับ ลงไปดิโอ้ยเฮียอินซิงหมดงานเข้ากูแล้ว รีบไปดีกว่าครับนี่แหละครับคือที่ที่เราต้องมานะครับผม โอเคได้อินซิงคืนมาละ ถามว่ามันถามว่าคนดูจะสนุกไหมที่แบบว่าผมรู้จุดอะครับจริงๆผมก็ไม่สนุกหรอกนะที่แบบว่าผมรู้ผมรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเดินไปตรงไหนบ้างอะครับ แต่ว่าจะให้ผมเอาวิดีโอที่ไม่มีเสียงเกมมีแต่เสียงของผมมามันก็ดูกระไรกระไรอยู่ใช่ไหม เราจะต้องมาเข้าท่อตรงนี้ครับถามว่าเหตุผลทำไมน่ะเหรอ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ตรงนั้นมีท่อครับ เราจะสามารถเข้าไปในท่อนั้นได้นะครับแล้วก็เข้าไปในตัวคลับได้โดยท่อเนี้ยถามว่าจะเข้าไปได้ยังไงจริงๆปีนลงไปก็ได้แหละนะครับถ้าตามหลักความเป็นจริงแต่ว่านี่ก็คือเกมนะครับผมเราจะต้องเข้าจากท่อตรงนั้นแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ครับแน่นอนครับเราก็ต้องวิ่งกลับไปครับผม วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป ลงมาตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปครับผม เวลาเข้าท่อนี่ต้องใช้ไฟแช็กตลอดเลยนะ <laughs> แล้วก็กด spacebar ออกไปนั่นเองครับ แล้วก็มาเข้าท่อตรงนี้ครับผม มันมีการ์ดยืนอยู่หน้าประตูไงแล้วก็มีตำรวจด้วยเราเข้ามาในนี้ดีกว่านะครับ ง่ายๆเลยแล้วพอเรามาโผล่ตรงนี้เนี่ย เราจะมาออกหลังบาร์ครับผม มีผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่นะครับ
What are you, special? You want to see some titties
เราก็เดินมาเนียนๆเลยไม่ต้องสนใจใครวิ่งก็ได้ครับไม่มีใครก็สนใจหรอกครับ
Get inside the Vixen Club.
แล้วก็เปิดประตูออกไป โอ้โห ที่นี่เป็นสถานบันเทิงสถานหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Wixman เนี่ยครับ The Wixman Club นั่นเองเห็นไหมมีสาวๆด้วยเป็นไงส่องนงส่องนมสบาย แต่เราอย่าหื่นกามตอนนี้เลยครับนั่นไงครับเป้าหมาย นั่นแหละครับเป้าหมาย เนี่ยครับ ไอหัวล้านเนี่ยครับไออ้วนเนี่ยนี่คือเป้าหมายครับผม ไอหมอนี่มันจะมาฉี่อยู่บ่อยๆนะครับถามว่า ถ้าเกิดมันไปฉี่เราก็มีสิทธิ์ฆ่ามันได้ในห้องน้ำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมเราก็เดินมาในห้องน้ำนี้ดีครับห้องน้ำที่ว่าก็คือห้องน้ำนี้แหละครับที่มันชอบเข้ามาฉี่นะครับผม อันนี้ มันมันไม่สงสัยอะไรเลยตำรวจมายืนอยู่ข้างหลังมึงกูก็จัดการเก็บก่อนเลยครับผม แล้วก็จะมีคีย์การ์ด drop นั่นเองพนักงานที่นี่เขามีคีย์การ์ดกันทุกคนครับได้คีย์การ์ดด้วยเปลี่ยนชุดด้วยนี่ครับ นั่นแหละครับหลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จก็ซ่อนศพครับผม ซ่อนไว้อย่างนั้นแหละครับ ถามว่าทำไมต้องฆ่าหมอนี่ครับถ้าเกิดไอ้หมอนี่ยังยืนอยู่ในห้องน้ำแล้วเจ้านายมันไหนครับมาฉี่ครับมันจะยืนกันอยู่ตรงนี้ครับผมทำให้เราเข้ามาไม่ได้นะเราก็จะได้เสื้อเห็นไหมแล้วก็ได้ชุดพนักงานมาตอนนี้เป้าหมายมันจะไปดูหญิงครับผม เป้าหมายมันจะเข้าไปดูหญิงครับ แล้วก็จะมีการ์ดคุมอยู่คนหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยมันจำหน้าเราได้แน่นอนระหว่างนี้ผมก็จะรอจนกว่าไอออสไอออสมันจะออกมานะครับผมก็จะกด บี บี รอครับผม นี่ครับ มันจะออกมาแล้ว เฮ้ยมันจะเดินผ่านตรงนี้นี่ว่ะหันหลังให้มันหน่อย วู้ โห บึ้มใช้ได้เนี่ยอ๋อนี่มาแล้วครับเป้าหมายครับ เป้าหมายมาแล้วครับ โทษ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 ไม่มีอะไรครับเฮีย ไม่มีอะไรครับเจ้านายแล้วก็เดินไปเนียนๆแล้วผมเดินตามมันไปนั่นแหละ ถือลวดรอไว้เลย อ่าฮ่าฮ่า เป้าหมายก็เข้ามาในห้องน้ำนะครับ หยิบลวดขึ้นมาครับ จัดการเก็บครับผม แค่นี้เกมก็จบนะครับ ได้คะแนนเยอะด้วย และเจ้านายมันก็จะโดนลูกน้องมันเอาตูดครับ ดูนะครับเห็นไหมท่าสวยซะด้วย <laughs> แค่นั้นเลยครับแล้วเราก็ออกไปแบบเนียนๆนะครับผมถามว่าจะออกไปได้ยังไงน่ะหรือ มันมีวิธีครับที่จะออกไปนะครับผม ไหนๆแล้วก็มีชุดนี้แล้วใช่ไหมเราเดินออกไปเนียนๆได้เลยอะชิวๆอะเพียวๆอะ แต่เราจะต้องผ่านประตูนั้นนะครับแต่ว่าไอเชียเนี่ยแม่งกันประตูอยู่นะครับทำให้เราเข้าไปได้ลำบากมากเพราะมันจำหน้าเราได้นะครับมันมีอีกประตูหนึ่งครับที่เราสามารถเข้าไปได้ง่ายๆเลยครับมาทางนี้ครับผม หลบหน่อยพี่หลบหน่อยพี่หลบหน่อย ตรงนี้ครับจุดสนใจแม่งกำลังกามครับแม่งกามมากแม่งดูหญิงเต้นอยู่นะครับ ก็ปล่อยมึงนะครับคีย์การ์ดที่เราเก็บได้จากไอเด็กที่เราฆ่าไปนะครับก็จะทำให้เราสามารถเข้าไปได้ง่ายๆเลยแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าในนี้มันก็ยังมีคนอยู่เหมือนกันนะ เดินไปให้เนียนๆนะครับผม เดินไปให้เนียนๆนะครับใช้ instinct ให้คุ้มค่านะครับ นั่นแหละครับ ขึ้นบันไดไปครับ ขึ้นบันไดไปเลยอ้าวใช้ instinct ให้คุ้มค่าใช้ instinct ให้คุ้มค่านะครับแต่อย่าใช้เปลืองมากนะครับ pick lock ครับผม ประตูนี้แม่งล็อกนะครับ เพราะเราเก็บเป้าหมายแล้วเราก็จะทำการหนีไงครับ ไม่ยากนะครับเหตุผลง่ายๆฆ่าแล้วก็ต้องหนีใช่ไหม พอถึงตรงนี้เนี่ย ทางที่เราจะต้องไปนั่นก็คือตรงนู้นบันไดนู้นนะครับผม แล้วก็เดินมาเนียนๆดิ ใช้ instinct ให้คุ้มค่าครับผมไอหมอนี่แม่งสงสัยเรานะครับ รีบเดินไปเลยดีกว่าครับเฮ้ยงานเข้ากูแล้ว งานเข้ากูแล้วแม่งสงสัยกูโดนไปแล้วลบพันสามเลยเหรอ แม่งจะตามขึ้นมาวะถ้ามันตามขึ้นมาแล้วก็เก็บแม่งเลยดีไหม มันตามขึ้นมาแล้วมันตามขึ้นมาแล้ว มันตามขึ้นมาแล้วมันตามขึ้นมาแล้วไอ้เชี่ยวิ่งโอ้โห ท่าวิ่งมึงแบบสุดยอด ท่าวิ่งมึงสุดยอดมากอ่ะ ฮะ ท่าวิ่งมึงน่ารักมากเลย มีเฮ้ยเฮ้ยงานเข้าแล้วมีคนมาอ้ากูไปแล้ว กูไปแล้ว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  เข้าสู่ cutscene เพื่อนหนีครับผม
Yeah, it's Wade. I sent some boys to grab that guy you call Birdie. If he really is working with the hitman, we need his wings clipped now. You call me back when you got a lock on that girl. Dexter smells a fortune. I intend to get my fair share. I'll see you soon, old boy.
You were right. Dom was searching for Victoria. I got to him just in time.
Good for you, Holmes. Kudos.
He was on to you as well. A man is coming. A man named Wade.
That guy's crazier than a shithouse rat. You need to get your ass over here right away, because this is about to get very loud and very messy.
I have to call you back.
เห็นไฟฉายแวบๆไหม ตำรวจไงครับไม่ต้องสงสัยเลย เวทเป็นชื่อกลุ่มของคนสามคนครับเห็นในรูปไหม นั่นแหละครับคือที่ที่เออสามคือเป้าหมายที่เอเจนต์สี่สิบเจ็ดจะไปเก็บต่อไปนะครับผมสามคนนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงจะต้องตามล่าวิกตอเรียด้วยแต่แต่จาก cutscene ที่ดูมาเนี่ย เอ่อ อะไรนะวิกตอเรียเนี่ยมีสร้อยที่เป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับผม เดี๋ยวขอตอบ บี พี แป๊บ โอเค นะครับ เราก็จะต้อง ไปที่ไชน่าทาวน์นะครับ เพราะว่าสามคนนั้นอยู่ที่ไชน่าทาวน์เราจะต้องกลับไปไชน่าทาวน์อีกรอบนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้หน้าสามคนนั้นมาแล้ว แต่ประเด็นคือเราจะไปยังไงให้เนียนๆ มีมีดว่ะ เอามีดมาดีกว่า ผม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 ยังไม่เคยลองเล่นแบบหยิบมีดมาเลยนะครับ ไหนๆก็มีมีดมาแล้ว หยิบมาเถอะนะครับผม ไปครับ เรามาทางนี้ครับผม เรามาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เห็นตำรวจตรงนั้นไหมครับ มันจะเดินเข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับผม อุ้ยแอบก่อน แอบก่อน แอบก่อน ตรงนั้นมี checkpoint ว่ะ เราสามารถเข้าไป save ได้ด้วยนะครับผม จะฆ่าไงให้มันเนียนๆดีวะ นานเลยครับ เนียนสุดนะครับ นี่เป็นวิธีที่เนียนที่สุดละ <laughs> save checkpoint นะครับผม เราต้องเข้าไปในนั้นครับ แอบเข้าไปอย่างเนียนๆ เอาชุดตำรวจมาใช้ด้วย เดี๋ยวได้ใช้ชุดตำรวจแน่นอนนะ หยิบมีดมาด้วย นั่นแหละ เยี่ยมครับผม ไม่มีใครสงสัยด้วย เป็นไงล่ะ เทพสัตว์ เทพสัตว์ ตรงนี้มีตำรวจครับ ตรงนี้มีตำรวจ ถ้ามันสงสัยก็ใช้ instinct นะครับผม เดินไปให้เนียนแค่นั้นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องแอบอะไรเลยนะครับผม ถ้าเกิดมันเจอศพก็ปล่อยให้แม่งเจอไปนะครับ ออกมาประตูนี้ครับผม ข้างล่างเนี่ยตำรวจเต็ม
Birdie, I'm on my way back to Chinatown. Stay low and watch your back.
Oh, yeah? Well, that's easy for you to say, Holmes. Man, that Wade, they say he got ways to make you talk. And you and I both know that I got a lot of shit to say, so hurry.
Just stay calm.
อ่า เราก็จะต้องไปประตูไหนวะ นั่นครับ เราจะต้องเข้าหน้าต่างนั้นครับผม แต่ว่าข้างล่างไม่มีตำรวจ ผมลองปีนดูแล้วครั้งแรกอะไม่มีตำรวจอยู่ เราจะไปยังไงดี ไปยังไงให้เนียนน่ะหรือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตรงนี้ผมออกจากโง่ๆ มีอะไรให้มันแบบ เดินลงไปได้บ้างมะ นี่ไง ตรงนี้ปีนได้ปะไต่ได้ปะไต่ได้ ไต่ได้ เนี่ย มันมีตำรวจอยู่ตรงนี้ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ จบครับผม แถวนี้มีอะไรให้เก็บไหมซ่อนศพด้วย เอาคะแนนคืนได้ไหมซ่อนศพเอาคะแนนคืนดีกว่า นะ อย่างนั้นแหละครับ ได้คือร้านสามสิบเองโอ้ นั่นคือหน้าต่างที่เราจะต้องไปนะครับผมแล้วก็ปีน ออกไปเลย อย่างนั้นเลยครับ ไปต่อดินั่นแหละแล้วก็ไต่ไม้ข้ามไปครับผมเห็นไอ้พ่อครัวนั้นไหมนั่นแหละครับคือที่ที่เราจะต้องเข้าไปนะครับผม เฮ้ยนี่ก็แคสมาสิบหกนาทีแล้วเรามีเวลาฆ่าสามคนนั้นปะวะ สามคนนั้นคือไอ้สามคนนั้นอ่ะผมไม่รู้เลยว่าจะต้องฆ่ายังไงนะครับ อ่านว่าเราเข้าไปก่อน มีชุดตำรวจใช่ไหมสบายแฮ ไม่ต้องกลัวอะไรครับตรงนี้ครับเดินเนียนไปได้เลยแต่ระวังตำรวจเห็นหน้าด้วยนะจะต้องระวังอยู่พอตัวนะครับผม เดินไปรีบเดินไปให้เร็วที่สุดเลยครับ เปิดประตูออกไปครับผม ใช้ instinct ให้เป็นประโยชน์นะครับ เดินออกมาตรงนี้ครับ เดินออกมาที่หน้ามินิมาร์ทนะครับผม ใช้ instinct ให้เป็นประโยชน์ใช้ instinct ให้เป็นประโยชน์นะครับแค่นั้นเลยครับ เอาโดนเห็นตัวโดนเห็นตัวไม่ต้องรอครับวิ่งเลยครับผมเปิดประตู เซ็งอะเซ็งมากอะ คือ เพลงมึงได้ลมมากเลยอะจริงนะเว้ย เปิดประตูก็ไม่ได้ คือมึงเลือกเพลงให้มันแบบ action action กว่านี้ได้ปะ ฮะ ฮะใครจะเอาอีกนี่กูออกมาแบบเนียนๆแล้วเนี่ยมึงยังสงสัยกูอีกเหรอวะ ฮะจะเอายังไง ไม่พอใจเหรอ ไม่พอใจเหรอยังไม่หมดครับมันยังไม่หมดมันยังเหลืออีกเยอะครับแอบอยู่ไหนกันวะ โอ้โห มี backup มาอีกเหรอปืนกลด้วยไง headshot ทีละตัวก่อนแล้วมึง ไหนๆก็ได้บูแล้วขอบูให้มันสะใจหน่อยเถอะวะ ออกไปได้ยังวะ ออกไม่ได้ จบยัง ไม่พอใจเหรอ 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 เอาว่าเอาเอาก็เข้ามายังไปไม่ได้อีกเอาเอาเอายังไปไม่ได้อีกเอา อะไร ไอ้ ก็ตามที่คุณเห็นแหละครับ ผมต้องมา restart checkpoint ผม fail <laughs> เฮ้ยเกมนี้ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยเนี่ยบอกตรง Don't worry about it ไม่มีอะไรหรอกไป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 นั่นแหละครับระวังตำรวจฝั่งนั้นด้วยนะครับผมเดินไปดิเร็วเดี๋ยวมันหันมาเร็ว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 รีบไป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  นะครับเอาใหม่รอบนี้ไปแบบเนียนๆแน่นอนเอาวะไปแบบเนียนเลยไม่มีใครเห็นเลยเอาวะใส่ชุดตำรวจเนี่ยเดินไปเนียนๆเลย พ่อครัว อย่าให้กูดึงไม่อยากฆ่าผู้บริสุทธิ์ นั่นแหละ ดีมากขอบคุณที่เชื่อฟังกัน เดินเข้ามาให้เนียนครับผมรีบเดินไปตอนนี้มีตำรวจใช่ไหมรีบเดินไปครับผม รีบเดินไปรีบเดินไปรีบเดินไปพยายามอย่าวิ่งครับแค่เดินให้เร็วเฉยๆพอ แค่เดินให้เร็วเฉยๆเปิดประตูแม่งเปิดประตูแม่งเลย อือหือใช้ instinct ให้เป็นประโยชน์ครับผม ใช้ instinct ให้เป็นประโยชน์ครับตรงนี้มีตำรวจตำรวจตำรวจไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยหรอก รีบเดินไปรีบเดินไปเร็ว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 มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัวเออรอบนี้ออกไปได้ง่ายๆเลยครับผม จบเกมครับ แล้วเราก็จะต้องหนีอีกช็อตหนึ่งเนี่ยครับ อู้อู้อู้มีคนมีคนมีคน เอาขวดมาครับเอ้ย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 
You fucking stop talking like that.
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเสียวๆอยู่เหมือนกันครับ
Are you okay?
You know what? We should have asked the Birdman. Maybe he knew something.
ไปไหนแล้ววะมันจะไปทางไหนต่อวะ มันเดินกลับไปแล้วครับรีบไปเร็ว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  เร็ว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  เฮ้ย ปาล่อไปได้วะ อ๋อกำไม่ผ่านอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปไงดี เดินไปง่ายๆอย่างนี้แหละครับ จบครับผม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วออกประตูนี้ตะหาก ไอ้เชย
I do believe it's a promotion.
เล่นแม่งเลยจะเอาไง จะเอาไงจะเอาไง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  หมดแล้วเหรอวะ มันใช่แล้วไม่เล่นแล้วน้องเนี้ยนะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอ้าวไงอ้าวไปไปไม่เล่นแล้ว มันไส้ ให้เดินออกไปดีๆไม่ได้ ต้องให้บู
Oh shit, they're here. Three of Wade's guys in the crowd asking questions. It's only a matter of time before they see me. You gotta get me out of here, Holmes. You got to. You got to. For your own damn good.
Birdie, focus. Don't do anything foolish. I will take care of this.
นะครับ และเราก็ต้องเข้ามาในไชน่าทาวน์นี้นะครับผมแล้วเป้าหมายก็มีทั้งหมดสามคนนั่นเอง เห็นเป้าหมายไหมนั่นแหละครับคือเป้าหมายที่เราจะต้องฆ่าแต่ว่าเราจะยังไม่ฆ่าใน part นี้หรอกนะครับไม่งั้นจะนานเกินไปนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมเจอกัน part หน้านะครับกับ mission ที่ห้าอยู่นะครับผมที่ชื่อว่า Hunter and Hunted นั่นเองนะครับสวัสดีครับ